ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่อุตสาหกรรมในครัวเรือนตำบลวัดประดู่อัมพวานะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเขาจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเย็บกระทงใบตองแห้งแบบนี้ ซึ่งอยู่ท่ามกลางสมาชิกที่หนาแน่นเลยนะคะ จะขอคุยกับคุณหนึ่งนะคะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
ะสวัสดีทุกคน
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ ใช่เป็น
ที่รวมตัวกัน
นี่แม่
อ๋อ
ก็
อ๋อครอบครัวใหญ่
นั่นน้องใช่
อ๋อ ถือว่าเป็นครอบครัว
ค่ะ
ค่ะทำมากี่ปีแล้ว
อุ้ยน่ากลัวจะ40-50 ปีแล้วเนาะ
สมัยแม
40-50 ปี
ใช่ใช่
่ สมัยแม่มาเลย
ค่ะ
แม่เย็บก่อน
แล้วแม่ก็ถ่ายทอดมา
กระทงนี่เอาไปทำอะไรคะ
ใช่ ใส่ขนมเข่งค่ะไอ้พวกขนมที่เขาจะใส่ได้ก็มีพวกตับ
ขนมเทียน
ใช่ขนมเทียนก็เป็นอย่างนี้
อ่
อ๋อขนมเทียนตัวเล็กห
อย่างนี้ใช
า
น่อยอ๋
เรา
่
อ
ขนมอะไรก็ได้ที่ถ้าต้องการ
ที่ใส่ได้
ทำไมเขาถึงต้องใช้ใบตองทำ
อืม
คือ
ใบตองนี้เป็นใบตองอะไร
ใบตองกล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าอย่างเดียว กล้วยตานีไม่ได้ กล้วยไข่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตัดสดๆแล้วไปตากกี่วัน
ต้องใช้แบบแห้งเลย
ต้องใช้แบบแห้งคาต้น
อ
อ๋อเหรอ
ด้วยยากไปอีก
ืมอืม
แล้วทำไมต้องใช้แต่กล้วยน้ำว้าและต้องแห้งคาต้นฝากอธิบายหน่อยเผื่อเราคนดูไม่เข้าใจ
อ๋อ
คือมันจะดำถ้าเราตัดเขียวๆมาไปตากมันดำ
อ
อ๋อ
มันไม่สวย
ืม
แล้วก็กล้วยน้ำว้ามันเหนียวกว่ากล้วยอย่างอื่นใช่ไหม
อืม
ถ
อื
ึ
ม
งได้ใช้เฉพาะกล้วยน้ำว้าหรือมันหาง่าย
ใช่ สีมันสวยกว่า
อ๋อ
อื
คุณภาพกับสีมันสวย
ม ค่ะ
อืม
เลยต้องใช้กล้วยน้ำว้ากว่าแห้ง แล้วมาเย็บกระทงนี้กระทงที่เย็บนี่มีกี่แบบ
ก็หลายแบบนะ
อันนี้แบบหนึ่ง
ใช่แล้วแต่คนจะสั่งอ่ะใช่
แบบหนึ่งเขาเรียกกี่กัดกี่เข็มกี่อะไร
อันนี้ห้ากัดค่ะ
ห้ากลัดดูจากไอตัวที่กัดนับได้
อันนี้ห้ากลาด
ใช่ใช่ใช่
ห้าอัน
ที่กัดใช้แก๊ปหนีบหรือใช้อย่างอื่น
ใช่ ใช้ไม้ไผ่ค่ะ
อ๋อใช้ไม้ไผ่
ไม้ไผ่อันนี้
ไม้ไผ่
เหลา
มีห้ากลัดแล้วมีแบบไหนอีกคะ
ค่ะ ก็มี
มีเล็กๆเนี่ยเล็กๆเล็กๆอย่างนี้กี่กาด
อย่างนี้เล็กๆอย่างนี้ ใช่ สี่กัดค่ะ
อ๋อเขาเรียกสี่กาดห้ากาด
สี่กลัดห้ากลัด
มีสองแบบ
ที่นิยมใช้สี่กลัดกับห้ากลัด
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้ไปใส่พวกขนมใช่ไหมพวกอะไร
ใช่ค่ะขนมเทียนก็ได้
ขนมเข่งขนมเทียนไว้ไหว้เจ้าอ่ะเนาะ
ขนมแต่
ใช่ขนมเทียนใส่ไส้ก็ได้
พวกนี้
ขนมใส่ไส้ก็ได้
อ่า
แล้วเขามีกรรมวิธีในการทำยังไงคะเวลาที่เราจะทำไอ้สี่กลัดห้ากลัดเนี่ย
อ๋อต้องฉีก
ฉีกเสร็จ
ฉีกแล้วเอามาเจียนวนเนี่ยวน
แล้วก็นั่งทำกันในนี้เหรอคะปกตินี่ก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำกันที่บ้านวันหนึ่งทำได้กี่กระทง
มันไม่แน่นะถ้าวันไหนขยันก็คงได้เยอะ
อืม อืม
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> แล้วแต่
อืม
แล้วแต่ออเดอร์
ใช่ใช่
ออเดอร์เยอะก็รีบทำ
อ๋อ
รีบ
ออเดอร์ไม่เยอะก็ค่อยๆทำว่างแล้วก็ทำ
ใช่
จะสั่งซื้อเขาต้องมาสั่งที่นี่เหรอคะ
หรือออ
ใช่
ใช่ไหม
เดอร์ทางโทรศัพท์
มีทั้งโทรศัพท์ใช่อันนี้แหละอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อนั่นเลย อ๋อนี่มาแม่ขอมามั่งเอาทางนี้จะได้เย็บ
นี่
อ่าอ่า
อ้าวทางนี้เอาเย็บ
ง่ายๆก็คือเริ่มต้นจากตัดใบตองก่อนเป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเอามา
แผนก เอามาชิมนี่แหละนี่แหละ
ฉีกเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็เอามาใช้เนี่ย
ใช่ นี่เนี่ยวน
ใบมีดโกนแล้วก็ใช้ไอ้ตัว
เข็มกัด
ถ้วยเข็ม
ถ้วยเป็นตัวเขาเรียก
ใช่
นี่คือขนาดของเขาเลย
เป็นตัวทำทรง
ใช่
อันนี้
หั่นขยับได้ไหมคะ
ได้ข่าวว่าที่เนี่ยทำแล้วเนี่ยมีการส่งออกต่างประเทศด้วยเหรอ
ส่งไปไหนคะ
มีค่ะออเดอร์เขามาสั่งพวก
อเมริกา
ใช่
เขาเอาไปทำไม
เอาไปใส่ขนม
เออ
เหมือนกันคนไทยสั่งหรือ
ขึ้นห้าง คนไทยแหละเขาสั่งมาแล้วเขาก็ไปให้ญาติพี่นอก
คนไทยที่อยู่ที่อเมริกา
ใช่
อ๋อเขาสั่งให้คนไทยที่นี่มาสั่งเรา
ใช่
แล้วเขาก็ส่งไปให้เ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ขาไปทำขนมร้านอาหารไทย
อ๋อ
ใช่
วันหนึ่งเย็บได้กี่อัน
มันถ้าขยันมันก็ได้เกือบพันลูกนะ
คนหนึ่งนะแล้วขายพันละเท่าไหร่
ใช่ ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าส่งให้คนกลางก็
อ่า
480ค่ะ
พันหนึ่ง 480 พันหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
นี่คือมัดหนึ่ง
หนึ่งนี่แหละเปลือก
เนี่ยพัน
มัดเนี้ย
นี่แหละ
หนึ่ง
480 บาท
ใช่ค่ะ
480 บาท
แต่ถ้าหน้าเทศกาลจะ500
อ่า
อ๋อ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืม
โอเคก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับของ
ค่ะ ค่ะ
ญาติแถวนี้ได้ทำกัน
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับ ไหนให้ผมสองอันที่ผมจะลองทำ
อ๋อ
<laughs> ลองดูลองดู
ขอไม่กัด
นี่นี่นี่อย่างนี้
ก็คือกัดให้ได้
ห้าห้าค่ะ
ห้าอัน
จีบเงี้ย
ใช่
จีบให้ได้ห้าอัน
ใช่ค่ะ แบบนี้ค่ะ
จีบอย่างนี้ ตึ๊กหนึ่ง
<laughs>
แล้วกัดเลยไหม
ได้ไหม
จีบอย่างนี้เหรอคะ
อันนั้นมันลึกไปนะคะ
ลึกไป
นี่นี่
อ๋อจีบนิดเดียว
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
จีบนิดเดียวแล้วกัดขวางหรือกัด <laughs> ไม่ที่หนึ่ง
<laughs>
หนึ่ง
ต้องใช้แรงกดนิด
เนี่ย
เออมันต้องใช้แรงกด
นึงแต่มันเหนียวนะ
สองอ่า
แม้กว่าจะได้พันลูกโอ้โหฉันเมื่อยตายเลย
นี่นี่
ท่านผู้ชมดูเถอะ
จับ ปากแล้วมันทำไม่ถูก
ดูจีบ ดูที่เขาจีบกับเรา
นี่ไง
ถนัดแบบนี้อ่ะไม่ถนัด
จีบ
นี่
เนี่ยมันผิดกันลิบลับสงสัยอาชีพนี้เกิดกับเราไม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs>
มันลำบากยากจริงๆแล้วก็ใช้แรงด้วยเพราะว่าไอ้ใบตองนี่ใบมันเหนียวมาก
เออมันยากนะจะจิ้มเข้าไปยังไม่ลงเลยอ่ะ ใช่
ใช่
ใบมันเหนียวมากเลยโอเค
อืมอืมอืมซื้อเอาดีกว่า
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งท่านผู้
เออดูยาก
อืม
ชมที่บ้านมีใบตองเยอะนะครับก็ปล่อยให้เขาแห้งไปแล้วก็นำมาตัดแล้วก็มาฉีกแล้วก็มาเย็บกระทงพวกนี้นะครับ
ค่ะ <laughs> เออ
ใช่
ค่ะ
มาใส่ขนมถือว่าเป็น
อืม
ใช่
อะไรที่ดีกว่าใช้พลาสติก
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยม
มันย่อยสลายได้เช็ดสะอาดนะ
ันเป็น มันละลายตามธรรมชาติ
ใช้ผ้าเช็ด
ค่ะ แล้วถ้าจะมาสั่งล่ะคะจะสั่งที่เนี่ยที่ของอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่ตำบลวัดประดู่เนี่ยซื้อได้ยังไงคะ
อ๋อที่ Facebook พิมลรัตน์ชิดภาษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0865681748 ค่ะ
อ่า
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับใช้วัสดุพวกนี้นะครับมันย่อยสลายง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันรักษาโลกเราให้สะอาดตลอดเวลานะครับวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ค่
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
นะครับ
ะ